มะเร็งของปอดนะครับเป็นมะเร็งที่สำคัญมากเลย ที่ฆ่าชีวิตของผู้ป่วย ทั้งชายและหญิง นะฮะ ในปัจจุบันนี้ ในต่างประเทศรวมทั้งประเทศทางเอเชียด้วย นะฮะ สาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งเลย จากมะเร็งก็คือมะเร็งของปอดในผู้ชาย ในผู้หญิงก็ตามมาติดๆนะฮะก็เป็นอันดับ2อันดับ3ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกัน นะเพราะผู้หญิงเริ่มมีสูบบุหรี่มาก สาเหตุการ เกิดมะเร็งเนี่ย มันมีได้หลายอันแต่ที่สำคัญที่สุดเลยที่มีข้อ สัมพันธ์ที่เรา รู้ได้แน่ชัดก็คือการสูบบุหรี่ นะทำให้เกิดมะเร็งแต่จะมีผู้ป่วยบางจำพวกเช่นในผู้หญิงในคนอายุน้อยและคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่เลยก็เป็นมะเร็งได้เหมือนกันครับ อันนั้นก็คง เกิดจากสิ่งแวดล้อมหรือมลพิษทางอากาศหรือการได้รับสารที่ทำให้เกิดมะเร็งในการทำงานหรืออะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับแต่การสูบบุหรี่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการทำให้เกิด มะเร็งของปอด คนไข้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มักจะไม่มีอาการ มักจะไปเจอมะเร็งโดยบังเอิญนะฮะ แต่ทีนี้ถ้ารอให้มะเร็ง เจริญเติบโตใหญ่โตขึ้นมากเนี่ยเขาก็จะมีอาการต่างๆเช่นไอนี่จะเป็น อาการที่พบบ่อยมากเลย ไอโดยไม่มีสาเหตุไอโดยไม่เป็นหวัดบางครั้ง อาจจะเริ่มด้วยหวัดก่อนแล้วก็ไอติดต่อไปนานๆโดยไม่หยุดสักทีนะฮะพวกนี้เนี่ย เราก็จะต้องระมัดระวัง ทีนี้บางคน ที่มีมะเร็งที่มันโตมากแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีอาการไอเป็นเลือด นะฮะแล้วก็ อาจจะมีเจ็บ เวลาไอเจ็บหายใจเจ็บ นะฮะมีก้อน ที่ ไปกดทำให้รู้สึกเจ็บในทรวงอกนะฮะบางครั้งมะเร็งเนี่ยก็อาจจะกระจายไปที่อื่นในคนที่ระยะหลังๆเนี่ย ทำให้แขนไม่มีแรง นะหรือไม่ก็ร่างกาย ข้างหนึ่งทำงานไม่ได้นะ ก็อันนี้ก็เป็นอาการระยะหลังๆแล้วนะฮะอันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะรักษาไม่ค่อยหาย มะเร็งของปอดเนี่ยมันเป็นโรคที่ ถ้าเจอแต่เนิ่นๆตั้งแต่ยังเป็นก้อนเล็กๆอยู่ไม่กระจายไปที่ไหน เราผ่าตัดเอาออกคนไข้จะหายขาด นะครับแต่ถ้า รอให้มันโตขึ้นและเริ่มมีกระจายไปที่อื่นแล้วหรือไม่ไปติดผนัง ทรวงอกหรือเข้าไปแตะถูกหัวใจเลยพวกนี้จะรักษาไม่หายนะฮะและผู้ป่วยก็จะเสียชีวิตภายในปี2ปี นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะรักษามะเร็งให้ได้ผลดีที่สุดก็คือต้องเจอแต่เนิ่นๆตั้งแต่ก้อนยังเล็กๆอยู่แล้วก็เอาออกได้ ครับ อันนี้เป็นความสำคัญมากเลยในการตรวจ คัดกรองมะเร็ง โดยวิธีซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกก็คือทำคอมพิวเตอร์เอ็กซเรย์ นะฮะโดยใช้ เอ็กซเรย์ระดับต่ำๆ low dose CT นะครับ ก็เลยแนะนำอยากให้เนื่องจากจะเป็น วัน งดสูบบุหรี่โลกก็อยากจะแนะนำให้ถ้ากลัวว่าจะเกิดมะเร็งหรือมีความเสี่ยงในเกิดมะเร็งสูงให้มาพบแพทย์แล้วก็ทำการตรวจเพื่อจะพบมะเร็งแต่เนิ่นๆเราจะได้เอาชนะมัน